ย่านแต่ข่อยดังครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ มิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับผมนะครับ เยาว์ ฟิชชิ่ง ชาแนล คือเก่านะครับผม วันนี้ก็สิพามาหาเล่นปลาค่อน้อยนะครับผม นะครับ คลองแถวบ้านนะครับผมเนาะ นะครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็สิเป็นเหยื่อเป็ดเทพคือเก่านะครับผม เผื่อมีนานาท่านใดสนใจก็ติดต่อทางแฟนเพจได้เด้อนะครับผม ราคาแบบบ้านๆครับผม แต่คุณภาพไม่บ้านแน่นอนนะครับผม จะได้กะ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำแน่นะครับผม หมายก็จะเป็นหมายลำคลองนี่ครับ คือเห็นนี่นะครับผมเนาะ กะจังไดบ่เป็นการเสียเวลานะครับ กะไปเบิ่งกันเลยครับ หาตีนำฝั่งครับพี่น้อง หาเลาะตีนำฝั่งนำข้าง ตอหมอกตอไม้เบิ่งครับ มันสิหมานบ่ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม ที่มีจีดีแท้เนาะ อยู่นี่บ่ ไหลออกมาอยู่ครับ แต่หากตู้บ่ใหญ่นะครับ สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งแล้วกะน่าสิเป็นปลาค่อน้อยครับ ถ้ามันกัด จะได้กะถืกครับ เป็ดเทพ นั่น อุ้ย บ่ติดจ่อย <laughs> โอ้ย อย่า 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 ไป เบิ่งใหม่ครับ เบิ่งใหม่ อยู่นี่บ่ อันสวบคอยแฮงครับผม เบิ่งกันยาวๆไปเลยครับ นี่ มีแต่ปลาค่อน้อย โอ้ย บ่ติดอีก <laughs> เบิ่งต่อครับ โอ้ย ตีบ่เข้าศูนย์เลย ลมพัดนะครับ ไต่สะพานข้ามไปแล้วพี่น้อง ไต่สะพานข้ามไปแล้ว เฮ้ย เสียว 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 นี่แหละเป้าหมายของเฮา เป้าหมายมีไว้พุ่งชน อู้ อยู่แล้ว แน่ ว้าว <laughs> โอ้ย ข้อยละว่าแต่มันอยู่ นี่หยัง วัดแฮงบ่ได้พี่น้อง ย้านตกสะพาน <laughs> โอ้ย ปลาสูดสวบ น้ำก็ยังไหลอยู่ครับผม ว้า เป็นตามาสิดปลากดแท้น้อนี่เนาะบาดนี้ จักสิสิดปลาหยังกันแน่ ไป ลองมานี้ก่อนครับ เฮ้ย เอ้ย ปาติโท กัดใหญ่เหรอ อุ้ย บ่ติดอีก อีหยังวะ โอ้ตาย ข่อยละงึดบาดนี้ วัดบ่ติดเลย บ่อยู่อีก กัดแล้วก็ปล่อยนะครับ ปลาค่อน้อย ปาติโถ หาเลาะเบิ่งกระสูบเบิ่งครับผม หาเบิดซุอย่างครับ <laughs> เอาเบิดซุอย่างไปเลย สิหมานหรือบ่หมาน ถ่าเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับ น้ำเกาะ น้ำเกาะ มีบ่ คือมิดจีดีนะครับ เป็นตาสิปรากฏแท้ มิดจีดีครับผม ตามกันไปเรื่อยๆครับผม <laughs> สิได้วัดบ่มื้อนี้ ได้วัดอยู่จักสิติดบ่นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผม การตกปลามันก็บ่ได้ง่ายเสมอไปครับ ปานนั้นเพิ่นก็ยังห้ามหม่องหั้นหม่องนี้อยู่นะครับ ห้ามคือบ่ห้ามแห ห้ามอันนี้ ห้ามมาห้ามเบ็ดบ่เนาะ เข้าล็อกเลย มีแต่เขาตัดไม้ลงคลองครับ เล่นยากแหน่จักหน่อย หาน้ำเหยาะ อีกสวบอยู่แล้วสวบถืกไม้ <laughs> เอา จะปลาค่อน้อยครับ โอ้ย บ่ติดอีกคือเก่า อีหยังวะ ปล่อยให้ลากสายก็บ่ถืก โว้ย ไม้ก็หกพอไม้ ไปได้บ่น้อ หรือข่อยสิแห้ววะมื้อนี้ บ้า ไผว่าเยาฟิชชิ่งสิแห้ว ไผว่าเยาฟิชชิ่งสิแห้ว คอมเมนต์ คอมเมนต์ มันต้องมีหลายจักโตสิถืกของข่อย เข้าป่ากระด้งไปแล้ว มีแต่ของน้อยแท้ หามันนี่ บ่ได้ถ่ายกล้องพัดถืก โอ้ย มันคักแท้เนาะ ย่านแต่กูดังแท้ ย่านแต่ข่อยดังครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย นั่น บอกเลยครับ มันย่านแต่ข่อยดังอีหลีพี่น้อง เต็มคำครับ เต็มคำ มันหมานแล้วครับ หมานแล้วครับ รอดแห้วแล้ว <laughs> โอ้ย ลมพัด โดนอีกแล้ว มันแน่ หลุดจ่อย โว้ย หลุด <laughs> หลุด หลุด พี่น้อง หลุด ปลาหยังละบ่อนอยู่นี่ ลองใหม่เบิ่งครับ อยู่แถวนี้แหละปลา นี่ โอ้ย อ้อ ติดอีก โอ้ย <laughs> โอ้ย ปลาอีหยัง ว่าแล้ว นั่น นี่ครับ มันสวบ ตัวน้อยๆ นะครับ กอมันสิบ่ติด <laughs> ตามกันต่อครับผม มันหมานครับ มันหมาน ซ้ำอีกเบิ่งครับ ซ้ำอีกเบิ่ง อยู่นี่ละปลา มันบ่ไปไสดอก ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยหลายครับ แนวนี้ หมางยอกเขาแล้ว สุดยอดพี่น้อง เข้าไม้นี่คุ้มครับ พกขนาด <laughs> ไปได้บ่น้อ มีทางไปบ่น้อ เอ้ย เอ้ย ตลกแท้ บุกป่าบุกดงไปแล้วบาด เอา ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง ฮะ ตามกันต่อครับ โอ้ เป็นตาปัวแท้ เป็นตาปัวแท้พี่น้อง มิดจีดี มิดจีดี โอ้ นี่ นี่ โอ้ย นี่ครับผม สำพ่อมันบ่ติด สวมยามใดก็บ่ติดจักเทื่อ มันน้อยแฮงนะครับ ปลาน้อยนะครับ เอาคือเก่าครับผม มาหากับข้าวครับ มาลุ้นเบิ่งครับ สิกลับได้บ่ คันย่างกลับทางเก่ามันไกลนะครับ ที่นี่เลิกปานใดโน เพียงคอ ท่วมหัวยื่นมือ อ้าว โอ้ย ลำบากแสนเข็ญ โอ้ นะครับผม กะได้เวลากลับแล้วนะครับเนาะ <laughs> นี่นะครับผลงาน โอ้ เกือบแหล่นะครับ เกือบแหล่นะครับผม กะถือว่าได้อยู่นะครับ แต่ว่าปลาค่อน้อยมันหลายแฮงนะครับ วัดก็บ่ติดนะครับ สวบแล้วก็ปล่อยเนาะนะครับผม เดี๋ยวต้องหาเหยื่อน้อยๆ มาแก้มือครับผมเนาะ นะครับ ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเยาว์แหน่นะครับผม คลิปก็ดูออกมาบ่ดีก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้น้องเยาว์แหน่นะครับผม สู้ต่อไปนะครับผม นะครับ จะใดก็พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ